คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลย เปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ นี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ ผ่านแอปปิ่นโตค่ะ สแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ regis ลงทะเบียน สามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้
ไม่ยากไม่ยาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nation Insight สบายๆกันทุกวันศุกร์ครับห่างหายกันไป หลายสัปดาห์ครับวันนี้ผมกับพี่วีมาทำหน้าที่พูดคุย
เอา ครับ
ผ่านสภากาแฟที่ Nation สยามคอฟฟี่เช่นเดิมแต่ประเด็นวันนี้ ร้อนแรงและกระชับฉับไวแน่นอนครับ
โอ้ทำไมเรามาเป็นหยินหยางเลยครับนี่
อ้าวคุณฝ่ายดำ
<laughs> เป็น dark เหรอ
ผมมาฝ่ายขาว
มีความเป็นกู๊ดก็มานั้น
แต่ไม่ใช่มันดำมันขาว <laughs> เป็นเรื่องของกระบวนการครับ
เป็นเรื่องของการหยิบเสื้อมาคนละตัว ไม่ได้มีซึ่งสัญลักษณ์อะไรเลยครับเป็นการหยิบเสื้อมาคนละตัวไม่ได้อ่านลายกลุ่มนะ แต่อย่างน้อยก็มัน3 บก.เหมือนกัน
ก็ นี่3 บก.นี่เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ
ก็3 บก.ไหมล่ะ
เรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้ ภาพชัดเจนที่สุดแล้วครับ โปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีอนุทิน เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีพลิกโผ
ทำไมเราก็ต้องพูดครับ
มีแต่สลับ เก้าอี้กันสำหรับบางคน
ไม่ต้องบอกว่าอนุทินหนึ่งก็ได้นะผมว่านะ
ไม่มีอนุทินหนึ่งไม่มีอนุทินสองแล้วครับ ยกเว้นมีระหว่างทางมีการสอยรัฐมนตรี
ก็สอยก็สอยไปไง
ไม่ตั้งใหม่เหรอ
ไม่ตั้งใหม่แล้ว เพราะMOA บอก4 เดือนจะตั้งทำไมล่ะ
ไม่เป็นไร4 เดือน 3-4 เดือนมีผลกับความหมาย
ต้องเรียกรัฐบาลอนุทินแล้วกันออกมาแล้วฮะเป็นยังไงบ้างดูหน้าตาแล้วพี่โอดูหน้าตา
เอาคุณผู้ชมเลย
ตาม
เห็นแล้วเป็นยังไงก่อนหน้านี้ โลกโซเชียลมีเดียถล่มกันยับเลย นะบรรดา คนนอกออกแขก
คนในออกลง
คนในออกลง กันละทมเลย
ที่พูดแบบนี้มันเรื่องของลิเกเนี่ยเพราะดูหน้าตาของคนนอกเนี่ย ค่อนข้างดูหลายคนดูดีนะดูดีนะ
ดูดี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 
ดูดีคือการออกแขกดูดีนะดูดีนะ
เรียกคน
แต่อีกฝั่งที่เราบอกฮะเป็นเหมือนครม.คนละครึ่งอ่ะและอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนใน
ออกแขกเรียกคน
และสายตรงบุรีรัมย์
ครับ
สิ่งที่ต้องพิจารณาพิเศษคือที่เราพูดมาทั้งหมดนะทั้งสายตรงบุรีรัมย์และก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบางคนจะขาดคุณสมบัติอะผ่านฉลุยทุกคนนะ แล้วก็สายตรงบุรีรัมย์ก็มาครบครับ
พี่วีอันนี้ผมค้าน
ทำไม
ครม.อนุทินนะไม่ผ่านฉลุยครับมีการตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องคุณลักษณะ ของรัฐมนตรี อย่างน้อยเท่าที่ผมสืบทราบ
ครับ
โดยองค์กรที่ทำหน้าที่กลั่นกรองและตั้งข้อสังเกตก่อน ที่จะทูลเกล้าเนี่ยอย่างน้อย2
มี
คน
คือตั้งข้อสังเกตใช่แต่บอกสุดท้ายแล้วมันผ่าน
มันผ่านสุดท้ายผ่าน
ข้อสังเกตที่ท่านคนนั้นนี่ผมใช้อุตส่าห์ใช้คำนะข้อสังเกตที่ท่านคนนั้น
คุณก็เกินไป
ไม่ท่านก็มีอาจจะก็ต้องบอกว่าการตรวจสอบคุณสมบัติครั้งนี้เขาใช้15หน่วยงานนะ รัฐบาลก่อนๆเนี่ยประมาณ 7-8 หน่วยงาน
รอบนี้ล่ะ
ครั้งนี้เข้มเพราะมีบทเรียน2นายกอะไรเงี้ยโดนเป็นไง
ใช่
นายกเศรษฐานายกแพทองธาร
โดนพึ่งหมดเลย
และก็มีกรณีพิเศษว่าเกี่ยวกับหุ้นไงครั้งนี้ใน15ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือพวกอะไรรับฝากหลักทรัพย์อะ
ใช่
ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์เพราะมีบทเรียนของรัฐบาลก่อนไว้รัฐบาลก่อนเนี่ยคือไปฝากหลักทรัพย์แล้วเนี่ยแต่หุ้นมี
ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์
active
ใช่
หุ้นมีเคลื่อนไหวไปโหวตแสดงเอ้าเลยครั้งนี้15หน่วยงานเพราะฉะนั้น ในครั้งนี้อย่างพี่โอว่ามีท่านก็เมื่อมี
คุณน่ะพูดได้กว้างไปเอาแคบนี่เอาลุงเพราะในคณะนั้นมีแต่คนแก่ๆกว่าเราทั้งนั้น
ไม่ มีคนแก่ๆมีลุงเตือนไว้เป็นมาร์กไว้ก่อน ว่าเหมาะสมไหมแต่สุดท้ายก็ออกมาแบบนั้น
ใช่
สายตรงบุรีรัมย์ก็ออกมาแบบนั้นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมสายตรงบุรีรัมย์ก็ออกมาแบบนั้นนะฮะ รองนายก
ก็เป็นไปตามลุงคนนั้น
โสพลซาลัม แต่ว่าจะกำกับกระทรวงยุติธรรมหรือไม่ไอเนี้ยยิ่งน่าสนใจยิ่ง
เอาเดี๋ยวผมจำแนกให้คุณผู้ชมได้เห็นนะเอาทีละเรื่อง
ครับ
เอาเรื่องแรกก่อน
นี่เรื่องเอาเรื่องแรกเรื่องนี้ก่อนดีกว่าไม่เรื่องก่อนความหวังเอาเรื่องแรกก่อน
เอาเรื่องความหวังก่อน
คือวันนี้ครม.ชุดใหม่ของ อนุทิน ตรงกับวันที่19กันยา
19 กันยาย้อนกลับไป
ไปปี 49สิครับ
49 ตอนนั้นมันเกิดอะไรแอนแอนครับ แอนแอนมีการล้างรัฐบาล ของคุณทักษิณชินวัตร
ตอนนั้นมีการเคลื่อนไหวถึงขั้นว่าจะล้มระบอบทักษิณนะและเกิดรัฐประหารตอนนั้นคุณทักษิณอยู่อเมริกาใช่ไหม19 กันยาเมื่อปี 49 นะแล้ววันนี้ครม.ชุดใหม่ ก็เข้ามาแทนที่รัฐบาลเพื่อไทยของคุณทักษิณ และคุณทักษิณก็อยู่ในคุก แค่นั้นนะแค่พูดแค่นี้แค่เกริ่นแค่นี้ฮะแค่เกริ่นความบังเอิญแค่นี้ฮะ
เดี๋ยว เอางี้ พี่วีพูดเรื่องบังเอิญ แต่เรื่องบังเอิญเราจะพูดเรื่องบังเอิญนี้กันในช่วงที่สอง เพื่อให้เพื่อไทยถอดบทเรียนเรื่องราวเหล่านี้
ใช่ไหม
อ้าวตอนนี้กลับมา
ครับ
เมื่อครม.โปรดเกล้าตอนนี้ชัดเจนที่สุดต้องเตรียมการถวายสัตย์และ Kick off ที่สุดคือวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็เริ่มทำงาน
มาด้วยความหวังของครม.ชุดนี้มีอะไรบ้าง
ผมว่าความหวังของครม.ของอนุทิน
อยู่ตรงไหน
คือความหวังที่เห็นคน ที่ไม่ใช่สายการเมืองมาร่วมกันทำงาน
ไอเนี้ยน่าสนใจบอกแล้วคนนอกครั้งนี้รัฐบาลแพทองธารที่ปรับครม.ครั้งล่าสุดน่ะ เสียโอกาส
ใช่
เสียจังหวะโอกาสครั้งสำคัญยังเลือกเขาบอกว่าคือช่วงก่อนนั้นคะแนนนิยมก็ตกต่ำเลยนะเขาหวังว่าการจัดครม.ครั้งล่าสุดเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นดึงคนนอกมืออาชีพเข้ามายอมแบบเบ็ดเลยนะแต่สุดท้ายไม่เกิดขึ้นแต่ครั้งนี้รัฐบาลคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยตัดสินใจถูกต้องฮะดึงคนนอกมืออาชีพที่ดูเป็นความหวังหลายตำแหน่งนะ
ใช่
บางตำแหน่งก็ยังไม่รู้ว่าความหวังหรือไม่แต่หลายตำแหน่งเนี่ยก็มีความหวังเช่น
เอานะ หนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกรัฐมนตรีเอกนิติ
อันนี้เอกนิติถือว่าเลือกมาดำรงตำแหน่งนี้ได้ถูกต้องเพราะเป็นข้าราชการกระทรวงการคลังมาทั้งชีวิต
ครับ
ทั้งที่แบบอายุราชการยังอีกยาวไกลนะเกิด 13 6 7 ปีเกิด13กับ14 นะ6
6 6 6 7 ปี ใช่
7 ปี
เอกนิติไม่ได้เป็นข้าราชการอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่เข้าไปดูแลทั้งการบริหารจัดการว่าด้วยเรื่องของรัฐวิสาหกิจในการขับเคลื่อน อันนี้ บริหารอาร์มให้กับรัฐบาลได้
เขาบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการคลังการเงินฝั่งแบงก์ชาตินะ การคลังที่กำกับรัฐวิสาหกิจนะรัฐวิสาหกิจนะมี asset
ใช่
เยอะมากนะและที่ผ่านมาเขาบอก
เยอะมาก
asset ของรัฐวิสาหกิจเนี่ยไม่ถูกนำประโยชน์ในการช่วยในการแบบวางโครงสร้างหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจถ้าจัดการให้ดีให้เป็นเนี่ยดู asset ตรงไหนหรือว่ากำลังของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจตรงไหนที่จะมาเสริมให้เศรษฐกิจมันโตขึ้นหน่อยหรือว่ามันปรับโครงสร้างขึ้นหน่อยเนี่ยไอเนี้ยเป็นโจทย์
งบประมาณรายจ่ายประจำปีแค่ 3.7 ล้านล้านไม่พอครับ
ครับ
งบการลงทุนของรัฐวิสาหกิจนโยบายการลงทุนนโยบายการขับเคลื่อนของรัฐวิสาหกิจจะเป็นแรงส่ง เกินครึ่งของงบประมาณรายจ่ายประจำปีของเรา
คนครึ่งนะ
เฉพาะปตท.ปีเดียวในกลุ่มปตท.นะเป็นล้านล้านนะครับ
นำประโยชน์มาใช้ประโยชน์ได้นะ
ใช่ เอกนิติรู้เรื่องนี้
นอกจากนั้นการมา
เอกนิติเป็นประธาน แบงค์ ตั้งหลายแบงค์
แบงค์ฐานไทย
แบงค์กรุงไทยแบงค์ทหารไทย
ก่อนหน้านั้นตอนนี้แบงค์ฐานไทย
เห็นไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นรู้เรื่อง
นะตอนนี้ แบงค์กรุงไทยนี้ปลัดกระทรวงการคลังและอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ การมาของเอกนิติครั้งนี้เชื่อว่าจะสามารถ ทำงานร่วมกับผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ได้ smooth มากขึ้นเพราะปัญหาอย่างหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ผ่านมานะก็คือแบงค์ชาติกับคลังเนี่ยเขาเล่นดนตรีคนละโน้ตกัน
เล่นคนละคีย์เขาขัดแข้งขัดขาอีกฝ่ายคือยืนตรง
คนละ
เป็นอิสระ
ครับ
สั่งการไม่ได้ คุณเดินของคุณไปฉันเดินของฉันไปเพื่อเสถียรภาพ
ครับ
แต่รอบนี้ ทั้งคู่ครับทั้งเอกนิติทั้งผู้ว่าแบงค์ชาติวิรไทย เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเศรษฐศาสตร์กันที่ธรรมศาสตร์
TU Econ นะฮะมาด้วยกันนะฮะ
คนหนึ่งคือเอกนิติเก่งวิชาการเป็นนักเรียนเรียนเก่ง
ครับ สาย Economist
อีกคนหนึ่งคือวิรไทย อันนี้ถ้าเทียบการเรียนนะ ประเภทไม่ได้เป็นดีเลิศหรอกดีหนึ่งประเภทหนึ่งไม่ใช่หรอก <laughs> แต่พอเวลาลงมือทำและ presentation
ปฏิบัต
ในการเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่
ิ
เวลางานกลุ่ม presentation วิไทยตลอดเลย
คือวิทยาลัยเขาจะเน้นเรื่องของสังคมเน้นเรื่องของ รากฐานราก ตั้งแต่อยู่ออมสินตอนนี้วัน
วิไทยมือปฏิบัติ
ค ลังกับแบงค์ชาติก็จะมาทำงานร่วมกัน
เชื่อรอบนี้สมุดร้ายกว่านั้น เอกนิติกับปลัดกระทรวงการคลังคือลวรนเนี่ย
อ๋ออยู่ด้วยกัน
เขาเป็นพี่เป็นน้องที่หนุนส่งกันมาตลอดนะ
นี่อยู่กระทรวงการคลังกันด้วยกัน
เขาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กอะเอางี้แล้วกัน
เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังแบงค์ชาติปลัดกระทรวงการคลังการขับเคลื่อนแนวนโยบายการคลังเนี่ยไม่มีปัญหาแต่แล้วรัฐมนตรีคลังกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังทำงานด้วยกันไหม
ทีนี้รัฐมนตรีคลังกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังวรภัคธัญญาวงศ์
ตีช่วย ครับ ครับ
วรภัคเนี่ยเป็น CEO ของ JP Morgan แล้วมาเป็นรอง MD อยู่ที่รอง CEO อยู่ที่ SCB
ครับ
และมาเป็น CEO อยู่ที่ธนาคารกรุงไทย
ครับ
เอกนิติเคยเป็นประธานอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยยุควรภัคทำงาน
ครับ
วรภัคจะมีมลทินครับผมบอกได้เลยตอนนี้กระสุนยังไม่ยิงใส่วรภัคเต็มร้อย แต่หลังจากนี้วรภัครับมือไว้ดีๆนะ
ครับ
ผมบอกรับมือไม่ดีอ่ะ แต่จะเป็นตำบลกระสุนตก
แต่จริงเหมือนจริงรัฐมนตรีช่วยวรภัคก็เหมือนจะทราบ ทั้งสองปมเนี่ยเขาชี้แจงนะทั้งเรื่องของเอิร์ธ ที่ว่าอยู่
Earth Energy นี่แหละคือเรื่องใหญ่ที่สุด
ทั้งอยู่ใน ขั้นปปชอนุกปชใช่ไหมแล้วเรื่องของอะไรนะที่เกี่ยวข้องกับ
เรื่อง
BIC อ่ะ
แบงค์
แบงค์ในกัมพูชา
BIC ที่กัมพูชา
อ๋อ
และเกี่ยวพันกับอีกตัวหนึ่งนะนี่วรภัคไม่มีใครพูดอ่ะพี่ต่อผมไม่บอกได้มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องบางจากเกี่ยวพันกับเรื่อง
ครับ
BCPG เกี่ยวพันกับเรื่องของบลจ. MFC และเกี่ยวพันกับเรื่องมิสเตอร์เบน
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงการคลังจริงๆทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังและรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคลังเนี่ยต้องกำกับให้ดีเพราะอาจจะเป็นหอกที่กลับมาทิ่มแทงในระยะยาวได้นะครับ
ใช่ วันก่อนนักข่าวถามว่ามีปัญหาเรื่องรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณอนุทินบอกว่าไม่มีคุณวรภัคนี่เก่งวรภัคเก่งครับไม่มีใครปฏิเสธเลยถาม banker ทุกคนถาม
เก่ง
fund manager ถามผู้ส่งออกผู้นำเข้าและมหาเศรษฐีในเมืองไทยวรภัคเก่งจริงๆแต่ปัญหาในการทำงานและลงมือทำที่เคยทำไว้
<laughs>
มันกลับกลายเป็นกับดัก
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่การทำงานร่วมกัน
อ่ะนั่นคือกระทรวงแรกอีกกระทรวงหนึ่งคือกระทรวงพลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ยเราเคยตั้งโจทย์เลยว่าหัวใจสำคัญที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือแผนพลังงานแผนพลังงานเกิดหรือยัง
นะ PV PDP เขาเรียก
แผนพลังงานเกิดหรือยัง PDP
แผนพลังงานที่เป็นโรดแมปของประเทศอะ
วางแผน
เลื่อนมา3 ปีแล้วนะ
ไม่ได้ประกาศเลยไม่ได้วางใหม่เลยเหรอ
PDP 2024 พับมาตลอดนี่ 3 ปี
โอ้นี่มัน25จะขึ้น26แล้วนะ
มันรองรับอะไรไม่ได้เลย
ครับ
โลกกำลังกลายไปสู่กรีนโลกกำลังต้องการพลังงานในประเทศ
ครับ
โลกกำลังใครบอกมีอำนาจทางพลังงานคืออำนาจของ การจัดการ
ครับ
ตอนนี้แผนไม่ไปโรดแมปไม่ได้ภารกิจสำคัญผมเข้าใจว่า เรื่องใหญ่ของอรรถพล คือเรื่องทำแผน PDP ให้จบ
ครับ
ต่อมาเรื่องของรอบที่แล้วเขาสต็อปไปเลยนะ ที่เคยให้ประมูล
อ๋
พลังงานทดแทนกันไป
อเท่าไหร่ตอนนั้น2 3
ร่วม 5,000 นะ
5,000ใช่ไหม
แบ่งเป็นสองกลุ่ม
สองล็อต
2ล็อตเรื่องนี้จะเอายังไงกันต่อไป
ยังค้างอยู่ใช่ไหม
ต่อมาเรื่องของ
ต้นทุนนะต้นทุนพลังงานนะ
ต้นทุนพลังงานราคาพลังงาน
โดยเฉพาะวันก่อนที่ไปที่สภาอุดอ่ะเขาเรียกร้องว่าต้นทุนพลังงานของอุตสาหกรรมสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนาม จะทำยังไงโอ้นี่โจทย์เยอะนะ
นี่ ทำเรื่องของต้นทุนพลังงานทั้งเรื่องก๊าซเรื่องราคาน้ำมัน
ครับ
นะครับเรื่องค่าครองชีพของคนให้โปร่งใสพอ โปร่งใสตรวจสอบได้พอ แค่นี้
ครับ
ก็4 เดือนจะเอาอะไร
เอาแค่นี้ก่อนนะส่วนกระทรวงพาณิชย์ก็คุณสุปจีมาเนี่ยก็หลักของการตลาดก็น่าจะเก่งอาจจะช่วยได้ไหม
ผมว่าสุภจีจะมีผลต่อเรื่องวัฒนธรรมในการทำงานของกระทรวงพาณิชย์ครับเพราะสุภจีเนี่ยเป็นนักยุทธศาสตร์เป็นนักบริหารจัดการคนเป็นนักบริหารที่จัดการเพื่อสร้าง
เอกชน
value ให้กับองค์กรได้
เขาบอกว่าข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีความเป็นเจ้าขุนมูลนายเหรอ
ใช่
โอ้นี่เยอะเยอะเลย
โอ้พาณิชย์คือพ่อค้าดูแลเจ้าสัวนะ
เพราะสุปจีซึ่งทำงานแบบยุทธศาสตร์แบบเอกชนและก็การตลาดเนี่ยสุดยอดมากเนี่ย
ใช่
ดูที่ว่า skill ทักษะเหล่านี้ความสามารถเหล่านี้ประสบการณ์เหล่านี้สามารถที่จะช่วยในการส่งออกเรื่องของสินค้าหรือว่าปัญหาเรื่องของกรมการค้าภายในเรื่องของราคาสินค้าได้มากน้อยแค่ไหนนี่คือเป็นความหวังที่ทุกคนเชื่อว่าตอนนี้ ออกลง
มัน
ออกแขกออกแขกออกแขก
ออกแขก แต่พอออกโรง หมายถึงกลไกของรัฐมนตรีในโควต้าต่างๆที่ทำงาน
ครับ
ถ้านายกหนูนายกอนุทินเนี่ยนะ
อ่า
ไม่ support ถ้าครูใหญ่ ที่สถาปนาเป็นศาสดาตอนนี้ที่ตั้งนายกอนุทินได้
อ่า ครับ
ไม่ support ทีมคนนอกเมื่อไหร่ ไอ้ออกโรงเนี่ยแหละมันจะทำให้ออกแขกและเครดิตมันลดค่าลงทันที
ใช่ไหม
มันต้อง support เขาเพื่อ การเลือกตั้งและอนาคตของประเทศไทย
และ
ในคราวต่อไป
นั่นคือความหวังแต่ยังมีปมที่ต้องไปเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมเรื่องของคดีเขากระโดงเรื่องของหัวสวคนที่กำกับคนที่ดูแลหรือว่าผลที่ออกมานั้น จะออกมาเป็นยังไงซึ่งเหล่านี้เป็นจุดอ่อนปมเสื่อมที่สำคัญแต่นั่นคือความหวังและปมที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคดีสำคัญ
ฝากไว้สักเล็กน้อยสำหรับ QR code ด้านหลังนะคะเพื่อการพัฒนารายการอยากฝากบอกอะไรถึงเราหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ทำแบบสำรวจความคิดเห็นให้กับฐานทอล์กสักเล็กน้อยขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ